สวัสดีค่ะ การเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ เป็นการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด -19 วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 และ 5/2 โดยคุณครูมัธยาเยสำลีหรือคุณครูมัดนะคะ จากโรงเรียนเชาวน์วัศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการซ่อมแซมของใช้นะคะ เพราะบางครั้งนักเรียนของใช้ของเราที่บ้านเสียหาย เราก็ตกใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ถ้าของใช้เราเสียเราจะซื้อใหม่เลยไหม อย่างเช่นถ้าไม้กวาด ไม้ปัดขนไก่ หักเนี้ยเราจะซื้อใหม่หรือเปล่า เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงต่อไป ความหมายของงานช่างและประโยชน์ของงานช่างนะคะ งานช่างเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ซึ่งผู้ที่ทำงานช่างต้องรู้จักเลือกเครื่องมือ ต่างๆให้เหมาะสมกับงานและรู้ขั้นตอนวิธีการทำงาน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปอย่างปลอดภัยประหยัด และใช้ทรัพยากรอย่างดีอย่างคุ้มค่านะคะ ความหมายของงานช่างและประโยชน์ของงานช่าง งานช่างหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซ่อมแซม บำรุงรักษาหรือดัดแปลง เศษวัสดุ หรือวัสดุต่างๆ ของใช้ต่างๆทำให้สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ของเรานั้นมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว งานช่างที่เราพบเห็นนั้นมีอยู่หลายประเภทนะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ ช่างปูน ช่างทาสี ช่างไม้ ช่างไฟฟ้า ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการเรียนรู้เกี่ยวกับงานช่าง ก็จะมี 1. ใช้เครื่องมือช่างแต่ละชนิดได้ถูกวิธีเหมาะสมกับงาน 2. ซ่อมแซมของใช้ที่ชำรุดแล้ว ให้นำกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง 3. ทำให้เข้าใจคุณสมบัติของวัสดุ ต่างๆได้ดี และง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงหรือการดูแลรักษา 4. ตรวจสอบของใช้ภายในบ้านนะคะ ที่ชำรุดและเสียหายได้ 5. ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ 6. เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โดยประกอบเป็นอาชีพเสริม ควบคู่ไปกับการเรียนหรือการทำงานประจำนะคะ 7. คือทำให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเกิดความภาคภูมิใจ ในตนเองที่สามารถซ่อมแซมของได้ หรือมี ความคิดที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆออกมานะคะ การเรียนรู้ งานช่างพื้นฐานจะทำให้นักเรียนนะคะ สามารถนำความรู้มาใช้ซ่อมแซม สร้างสิ่งของง่ายๆ สามารถตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การต่อท่อประปา ภายในบริเวณบ้าน การซ่อมโต๊ะเก้าอี้ที่ชำรุด และเมื่อนักเรียนได้มีการพัฒนาความรู้เรื่องงานช่างจนเกิดความชำนาญแล้วนั้นนะคะ เรายังสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะคุณครู จะ พานักเรียนนะคะมา ดู เครื่องมือช่างมาทำความรู้จักกับเครื่องมือช่างชนิดต่างๆนะคะ ว่าเครื่องมือช่างแต่ละประเภทนั้นสามารถ มีคุณลักษณะและคุณสมบัติที่ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ นะคะ นักเรียนเป็นไง ได้ดูเครื่องมือช่างไปแล้วว่าเครื่องมือแต่ละอย่าง สามารถ ใช้กับ วัสดุประเภทไหนเนาะ ต่อมาเรามาดูหลักในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือ ช่างหรือเครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ก็จะมี หนึ่งก็คือ หาสาเหตุของการชำรุดก่อนว่า ชำรุดตรงไหน สองนะคะ ก็คือศึกษาวิธีซ่อมแซม ว่าเราจะซ่อมแซมแบบไหนดี สามคือวางแผนในการซ่อมแซมนะคะว่าจะต้องทำอันไหนก่อน ต้องทำอะไรก่อน ต้องทำอะไรต่อมานะลูกนะ สี่เลือกวัสดุและอุปกรณ์ที่เหมาะสม ห้า ซ่อมแซม อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง 6 ตรวจสอบเครื่องมือช่างที่มีการซ่อมแซมแล้ว หรือตรวจสอบของใช้ที่เราซ่อมแซมแล้วนะคะ ว่าใช้ได้อยู่ไหมเนาะ มาดูนะคะ การซ่อมแซมไม้กวาดขนไก่ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร กาวร้อน เทปใส แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น 1. ตรวจสอบการชำรุด 2 นะคะ เราก็ทากาวตรงส่วนที่หักทั้งสองด้าน 3. นำไม้กวาดขนไก่มาต่อกันให้สนิท 4 นะคะ นำกาวทา ด้านข้างไม้ขนไก่ทั้งสองด้าน โดยให้ห้อยหรืออยู่กึ่งกลางไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ 5. นำไม้เสียบลูกชิ้นมาติดตรงกาวที่ทาให้ขนานกับทั้งสองด้าน 6. นำเทปใสมาพันรอบไม้เสียบลูกชิ้นกับด้ามไม้กวาดขนไก่นะคะ ต่อมามาดูการซ่อมแซมประตูบานพับนะคะ บานพับประตูข้างหน้าบ้านนะคะ ก็จะมี 1. บานพับ 2. ไขควง 3. สกรูนะคะ คือทำการเปิดประตูให้เป็นแนวตั้งฉาก 90 องศากับวงกบ จากนั้นใช้ไขควงนะคะ ถอดสกรูออกจากบานพับที่ชำรุด 2. นำบานพับอันใหม่มาใส่ในตำแหน่งเดิม แล้วใช้ไขควงสกรูกลับเข้าไปไขกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมให้แน่นนะคะลูก ต่อมามาดูการซ่อมเก้าอี้ ซ่อมโต๊ะขาเก้าอี้โยกนะคะ อุปกรณ์ก็คือกาวลาเท็กซ์ ดินสอ สว่าน ฉากเหล็ก ไขควง ตะปูเกลียวนะคะ 1 ก็คือใช้กาวลาเท็กซ์ทาที่รอยแตกของไม้ 2 นะคะ ใช้ดินสอทำเครื่องหมายบริเวณจุดที่ตั้งฉาก และใช้สกรูเจาะรู 3 ใช้สว่านขันตะปูเกลียวยึดฉากเหล็กให้แน่นนะคะ ต่อมาเรามาดูการซ่อมแซมเตารีด เตารีดนะคะ บางครั้งเราใช้รีดผ้าไปนานๆแล้ว นักเรียนเคยสังเกตไหมคะมันจะเวลาเรารีดเสร็จ มันจะมีคราบสีเหลืองๆหรือคราบสีน้ำตาลติดที่เตารีด หรือบางครั้งก็จะติดเปื้อนไปกับเสื้อที่เรารีดด้วย เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะเตารีดเราเป็นอะไรพังหรือเปล่าหรือมีอะไรมาติดเตารีด ขั้นตอนแรกเราก็คือสำรวจก่อนนะคะ สำรวจอาการที่พบ เตารีดดูซิว่ารีดผ้าแล้วมันสะดุดไม่เรียบหรือเกิดรอยดำบนผ้านะคะ ต่อมาก็สำรวจและตรวจสอบว่ามีรอยที่เตารีด ขั้นตอนที่2ก็ศึกษาวิธีซ่อมแซม ก็คือเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีผ้าคีริ้ว1ผืน เทียนไข1เล่ม ถุงมือ ต่อมานะคะก็คือ กำจัดคราบสกปรกนะคะ โดยการใช้วัสดุที่กล่าวข้างต้นมา จากนั้น การกำจัดก็คือยังไง คือเปิดไฟเสียบปลั๊กนะคะ ให้เตารีดร้อนอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ถุงมือ แล้วก็นำเทียนไขไปถูบริเวณเตารีดที่เป็นรอยคราบสกปรก ต่อมาก็ใช้ผ้าคีริ้วนะคะ เช็ดถูให้มันสะอาดอีกครั้งหนึ่ง และขั้นตอนที่4ก็คือการตรวจสอบคุณภาพหลังการซ่อม ทดลองนำเตารีดที่ซ่อมแซมแล้วนะคะ มาใช้งาน ดูซิว่า มันเกิดสิ่งผิดปกติหรือไม่ ถ้ามีสิ่งผิดปกตินะคะ เราก็นำกลับไปซ่อมแซมจนสามารถใช้งานได้ต่อนะคะ ต่อมาการซ่อมแซมเลื่อยลันดานะคะ ขั้นตอนและการตรวจสอบก็คือ อาการที่พบใบเลื่อยมีอาการไม่ยึด ด้ามเลื่อยหลวมไม่แน่น สำรวจและตรวจสอบพบว่าสกรูที่ยึดใบเลื่อยกับด้ามเลื่อยนั้นไม่แน่นนะคะ ขั้นการศึกษาวิธีการซ่อมแซมก็คือ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ได้แก่ไขควงแฉกหรือไขควงปากแบนตามชนิดของสกรูนะคะ ตามชนิดก็คือดูว่าไขควงเรามีขนาด สามารถขันสกรูได้หรือเปล่านะคะ ต่อมาใช้ไขควงขันสกรูให้แน่นกับใบเลื่อยและด้ามให้แน่น ขั้นตอนการซ่อมแซมปรับด้าม เลื่อยและด้ามจับให้ตรงกับตำแหน่งที่ถูกต้อง ต่อมาก็ใช้ไขควงขันสกรูที่ยึดไว้ให้แน่นนะคะ ต่อมา ขั้นตรวจสอบคุณภาพ โดยปกติแล้วเลื่อย จะมีด้ามจับเป็นพลาสติก ใช้สกรูขันให้แน่นพอสมควรนะคะ แต่ถ้าเราขันแน่นเกินไป มันจะทำให้ด้ามจับนั้นแตกได้นะคะ เลื่อยที่มีด้ามเป็นไม้ ใช้สกรูขันให้แน่นได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าด้ามที่เป็นไม้จะไม่แตกเหมือนด้ามที่เป็นพลาสติก ขณะที่เราใช้ไขควง ขันนั้นเราไม่ต้องออกแรงมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการแฉลบเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ และเราก็ตรวจสอบคือการนำใบเลื่อยนำเลื่อยที่ซ่อมแซมแล้วนะคะ ไปใช้งาน คอยสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นการเตือนนิดนึงปลอดภัยไว้ก่อน การซ่อมแซมใบเลื่อยนั้นนะคะ ขอโทษค่ะ การซ่อมแซมเลื่อยลันดานะคะ ควรระมัดระวัง ความคมของใบเลื่อย อาจบาดมือได้ โดยเราควรใช้ถุงมือขณะทำงาน จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ข้อเสนอแนะคือ การซ่อมแซมของใช้ในบ้าน บางชนิดอาจจะทำให้เกิดเสียงดัง เช่น การใช้ค้อนตอกตะปู หรือการใช้เลื่อยเลื่อยไม้ เราควรทำในสถานที่ที่ห่างจากพื้นที่พักผ่อนของคนในบ้าน หรือเลือกเวลาที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการรบกวนที่เกิดจากเสียงดังกล่าวนะคะ ต่อมาเรามาดูการดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะ วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ก็คือ การดูแลรักษาเครื่องมือชำรุด เครื่องมือหรือเครื่องใช้ที่ชำรุด เมื่อเครื่องมือชำรุดหรือของใช้ชำรุดนะคะ สามารถ ซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ อย่างเช่นสายวัดอย่างเงี้ย ถ้ามันขาดเราก็นำเทปใสมาพันก่อน ต่อมาถ้าเป็นไขควง ถ้ามันหลุด ตัวไขควงกระด้ามหลุดออกจากกัน เราก็สมควรที่จะเอากาวนะคะมาหยอดให้มันติดกันก่อนเนาะ เมื่อเราใช้ เครื่องมือแล้ว เครื่องมือช่างแล้ว เราก็ควรทำความสะอาด ทุกครั้งนะคะ เช็ด ถ้าเป็นสายวัดก็ควรใช้ผ้าเช็ด เมื่อใช้งานเสร็จ ถ้าเป็นพวกของมีคมหรือเป็นสแตนเลสก็ควรใช้ น้ำมันกันสนิมนะคะ ทาเพื่อกันสนิม ต่อมาเมื่อเราทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดเก็บ การจัดเก็บเครื่องมือช่าง ควรเก็บให้เป็นระเบียบและเป็นหมวดหมู่ เพื่อความสะดวกในการใช้งานในครั้งต่อไปนะคะ อย่างเช่นเราจะซ่อมแซม วันต่อมาเราจะซ่อมแซมของใช้อย่างอื่น เราก็จะได้หาเครื่องมือช่างได้ง่าย และทำให้เรารู้ด้วยว่ามีเครื่องมือชนิดไหนหายไปบ้าง ประโยชน์ของการซ่อมแซมของใช้ก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่าย เห็นคุณค่าของใช้ภายในบ้านทำให้เราระมัดระวังในการใช้งานมากขึ้น และทำให้เรามีทักษะ การทำงานช่างที่ดีนะคะ ต่อมาจะเป็นใบงานนะคะ เด็กๆ ครูมัดจะให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของการซ่อมแซมของใช้มาคนละ 5 ข้อ เขียนให้ครูอ่านออกด้วยนะ ทำลงในกระดาษรียูสหรือในกระดาษของนักเรียนที่เป็นกระดาษสมุดก็ได้นะคะลูก เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เมื่อทำเสร็จแล้วนะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนเก็บไว้ในแฟ้มของตัวเองก่อน แล้วพอโรงเรียนเปิดมาหนูก็เอางานมาส่งครูนะคะลูก วันนี้ครูมัดขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ